พักได้นี่
โอ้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 ฝ่าปีนเลยฝ่าปีนเลยพี่น้อง
เนาะ เออ
มันรูปหล่อเนาะ
ไอ้ยา
โอ้
พูดรูปหล่อน้ำใจดี
ฝ่า
คนสวยซะด้วย
ยังก่อน พอเต้าอ่ะเจ้าเต้าเลย
โอ้เตาเขาเจ้ามา
เออ
เตาเขาเจ้ามาเตาห่วยเขาเจ้าไปใส่เบ็ดเขาเจ้าไปพ่อมัน
อืม
เขาเจ้าเลยมาให้เอามาให้ก็เลยรับเอาแล้วเขาเจ้า
เออ
แม่ยังนี้สูงอย่างวะเตาว่าท่านเจ้าไปยังมาให้เจ้าว่าท่าน ให้เจ้าก็เอาบ่ไปยัง เจ้าสิขายอยู่บ่
เออ
แล้วเจ้าสิให้ซอยได้เก่าเพราะได้ซื้อยาสูบมาซ่าน
ครับครับ
ก็เลยว่าเอาก็เอา
อืม
ก็เลยเอาให้เลยให้30 บาท
ไงไม่ได้วันนี้
เต่า ว่าไงเนี่ยสองมือพี่ดิ
ว่า
ตัวบักไงเนี่ย
ในขนาดไหนพ่อ
โอ้ยพี่แล้วสองมือพี่
โอ้
เลยอุ้มหมอจริงเนาะ
ยกเอ้ยนี่บ่
โตซ้ำใดพ่อยกข้างให้เบิ่งอีก
ตัวใหญ่เพี้ยสองมือพี่
ไหนไหนไหน
มันเห็นอีหยังคือสิใหญ่แท้
เต่า
เต่าอะไรพ่อ
พ่อมันโตซ้ำ
ธรรมชาติเต่าหน้าเขานี่แหม
เต่าธรรมชาติ
เต่าธรรมชาติ ก็เลยขอไทยสอนชีวิตเขา30 บาทเด้อ
อันนี้ไม่ได้บอกเลขเป็นวะ
บัว ขอไทยสอนชีวิตเขา นี่ฮอดมาเพิ่งเย็นยันเขาขามัน
โอ้
ก็เลยว่าปล่อยในวัดสาวัด พอดีพระอาจารย์มันบินบานมาไม่ยังละพอว่าท่านมันว่าไว้ว่าเสี่ยวเต่าไปปล่อยวัด
อืม
เขาที่ฆ่าศัตรูเรา
ครับ
เต่าน่ะเลี้ยงตนสงสาร
ครับ
ก็เลยว่าไทยสอนชีวิตเขาไว้ อันนี้ฮอดมาเพิ่งเย็น
อืม
อยู่ในวัดมันสิอยู่ซุ้มจนเย็นเลย
ครับ
ก็เลยว่าเอามาตอบเอามาปล่อยไว้ในวัดก็เลยก็บอกเขาว่า มาต่อยชีวิตซอยเจ้าเด้อ งวดสิมาให้พวกข้าถือเลขถือหวย
ครับ
เมื่อล่างกับช่วงดวงวิญญาณให้สถิตมาบอกเลขก็ได้ ใส่สอนชีวิตไว้ให้เด้อ
โอ
เอาอยู่ในวัดในว่าเลยล่ะบ่มีผู้ศัตรู
้ เออเออเออ
ก็เลยวางสินะบอกเรา
บอกพ่อไปไถ่ชีวิตเขา
ใส่ชีวิตเขาเอาไป
กี่บาทนะ
30 บาท
30 บาท
ก็เลยตบหลังบอกก็เลยก็ปล่อยไปเลยปล่อยไปเราตอนนั้นลงไปกลางสา
เออ
ร้อยองลองอยู่เสียละย่างหน้าขึ้นมาเบิ่งเขาเสีย
โอ้
ว่ากูบ่ตายหรอกสิว่าแล้ววะ
เออ
ความคิดของมันเนาะ
ถูก
ครับ
คันอยู่น้ำเขาเขาก็สิฆ่ากู
คือบ่ซองเบิ่งเลขหลังเก่าเนี่ย
บ่เบิ่ง มันจะเศร้าหลายพ่อสุหลวนบ่เห็นหู
เขาคือขายให้ถือแค่30 บาท
เขาว่าสิเบ้าดอก
เออ
ก็เลยให้เขาไป
อ๋อเฮาซื้อเอา
ว่าคาละมันรถมอเตอร์ไซค์เขา ค่ายาสูบเขาลักษณะ
เอา30ไปเสี่ยงโชคไหม
ฮะ
เอา30ไปเสี่ยงโชคปะ
บ่
บ่
ต้องเอา ไม่ต้องเอา
ไม่เอาใช่ไหม ถ้ามันมา 30จะไม่เสียดายวะ
พ่อรอเลขฝัน
บ่
<laughs>
เบิ่งก่อนแหมเบิ่งพื้นที่มันก่อน
ว่ามันจะตรงกันไหมเนาะ
มันดีมาจังไหนแบบไหนมันสิมีอยู่ฟอร์มอยู่3 4ฟอร์มอยู่เด้ บ่มันสิว่าเอาล่ะก็ซื้อเลยซื้อเลยปล่อยเลยบ่แม่น มันต้องมีฟอร์มมันจะลงตัวของบ่ลง
ที่ว่าเลขล็อกกองสลากนั่นเหรอพ่อ
มาไป
มันมาแบบนั้นบ่เลยเลยบ่ค่อยก็สิออกเนาะ
พ่อ
ใกล้มือมันสิออกจังมือเนี่ย
เออ
ยามมื้อเช้ากลางคืนเฮานั่งเบิ่งรถ เขานั่งเบิ่งเลย
เขานั่งเบิ่งมันนี่สิ
นั่งเบิ่งเขาจะบอกหรอกเขาที่เข้าไปนั่นน่ะนี่ตั้งประเทศตั้งหยังตั้งชุมชนมีหยังเขาสื่อสารชุมชนหมู่บ้านนี่แหละ
โอ้ เลขล็อกกองสลาก
เลขกองสลากเขา
แม่นไหมล่ะพ่อ
ที่เป็นว่องล้อมาเขาจะให้มาเป็นตาตารางเขาก็เบิ่งนั่งจอยจงเบิ่งเขาจะบอกดอก
เออ
ต้องจ้องเบิ่งอยู่ในหันเลยสิ
จ้องเบิ่งหันบ่ดีภาษาข่าวอย่างเดียว อยากสูบยาก็สูบ อยากกินน้ำร้านเราไม่กินอยากกาแฟเฝ้าส่งเฝ้ามานั่งเบิ่ง
เดี๋ยวมันไม่ทัน
มันจะมาสั้นเขาคัดมาสั้นคือจบไปเลย งวดหน้าไปเลย
มันไม่เขาเห็นเลยเจ้าพ่อเด้อ
ไม่เห็นเป็นตัวมา
สามตัวเลยป่ะพ่อ
มันบ่แม่น3ตัวมันจะเป็นเลข5ตัว
ห้าตัว
เป็นเลขห้าตัว
มันเป็นเลขว่องล้อเขาตั้งว่องล้อไว้
เออเออเออ
เออเออ
หน่วย10 ร้อยพันหมื่น พอแค่หลักหมื่นหลักแสนบ่มีแค่หลักหมื่นแล้วก็จบ
เออ
มันจะมาประกอบกันตัวนี้แหละ
เออ
แล้วผู้ใดฝันมาจังไดเขามาประกอบกันกันเบิ่งมันจะลงตัวกับเขาไห้มาบ่
ครับ
ขั้นเขาไห้มามันลงตัวปั๊บหยุม
เฮ้ย
หยุ่มเลยสิ
มัน หยุมมันปล่อยเลย
ไอ้ยา
บ่มีพลาดเป้า
สิว่าหยากะสาดขึ้นหรอบ่หันนี่ติ
ไอ้นะเอาแบบนั้นพอเฮ็ดแบบนั้นแล้ว
เออ
2-3 งวดแล้ว
โอ้
4 งวดพลาดงวดเดียว
สี่งวดพันงวดเดียว
พลาดงวดเดียว งวด316เนี่ย
เออ
พลาดแค่นั้นแหละ ซื้อ326 362ก็3ตัวเอเล่เลย
มันไปออกเล่ายังมาแลกสามตัวเลยจน
นั่นแหละ
เอเล่เลย
อันนั้นเป็นเลขไทยแต่ว่ามันออกเลขล่านี่บัด
เออ
เออ
อาญะเลยท่าน
อายะเลย
เจ้เอี้ยงว่า
สามตัวแตกเลยดิ
มันออก3ตัวแตกเลยท่าน้
โอ
มันที่แม่นแบบนั้นแหละคิดว่า
เออ
เอาแต่ละเขาเรียกไทยๆนี่แหละ กินแซ่บๆหวานๆมันๆนี่นะกรอบๆนะ
โอ้
ป้ายทะเบียนรถ84ก็บ่เอาว่าซั่นเอา
บ่เบาเลย
ตัดทิ่มเลยเอาสามตัวอย่างเดียว
3ตัวอย่างเดียวเลย
โอ้โธ่
โอ้
มันนี่ก็ถามมันซะก่อนว่าเรื่องยังไง
มักม้วนเลขบน
เออ
เออ
มักม้วนเลขบนบ่มักเลขล่าง
อ
อืมื
ม
นั่นแหละ มันมาลักษณะแบบนั้นเด้
ของพ่อส่วนมากเป็นบนเหรอครับพ่อ
บนเบิดบอกว่าจะซื้อล่างมันเปลี่ยนเงิน เงินซื้อเลขล่างแล้วไปซื้อเลขบนเบิด
โอ
ยังก็
้
ซื้อยังแบบเงิน
เงินเสียไปซื้อเลขล่างก็ต้องไปซื้อเลขบนเบิดซาอย่ามาซื้อเลขล่าง
เอาบนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว หยุมอย่างเดียว
หนุ่มอย่างเดียว
ออกหงาๆเลย
ออกแบบใดก็พ่อ
4 งวดเด้
เออ
เออ
โอ้
895 95ถูก895ก็ถูก
เออ
เออ
3 316
อืม
ซื้อ326
บ่ยังไงงวด972นั่นดิ
บาทนี่พลาด ว่า316เพราะว่าเขาซื้อ 326
เออ
ครับ
พลาดแต้มเดียว เนี่ย บาทนี้ว่าดันงวดมันออกอ่ะยังอ่ะ972
เออ
972ซื้อ297 สามตัว
งวดนั้นถึงตัวไป
ตัวละ500ตัวละพันมาเลยตัวมักพันตัวไม่หนักก็ต้อง500 มันจะหยาบ่วันนี้
เออ หยาเนาะ
สองตัวหยุมใจจังๆเลย
อืม
เว้ยกระเป๋าจนจอย
เออ
เลขออกมาออก972โอ้ยมันก็บอกว่า297ซะหน่อยซะหรอก
เออ
คันออก297โอ้ยสอบปุ๋ยไปแซ่เงิน
<laughs>
<laughs> ซื้อหลายๆบิลเรียกยังเก็บไว้อยู่เด้
งวดนี้ยังไม่ฝัน
วันนี้ยังพระท่านฝัน
อืมแต่ว่าไปไถ่ชีวิตเต่าคือกี่บาทนะพ่อ
เตาเขาไป เตาเขาพยายามเบ็ดยามมองอยู่หัวอยู่ห้อง
เออ
ครับ
เขาเลยขึ้นมาเขามาให้
เออ
ก็เลยถามเขาว่าจังซี่ว่าอันพ่อตาท่าน ผมได้เตามาท่านเตาอยู่ใสได้สองอย่างเนี่ยแหละท่านเขาก็เลยมาให้
เออ
<coughs> มาให้ก็เลยว่าเอาจังซี่ ตัวเสียวจักบาท
อืม
เออ
แล้วถ้าพ่อตาสิให้
ครับ
ถ้าสั่นพ่อตาขอไทยถอนชีวิตเขาใช้ได้จัก30 บาท
30 บาท
ตัวจะวางไหนก็แล้วถ้าพ่อตาจะให้
อืม
ว่าได้ค่าน้ำมันรถ กับเสื้อยาสูบมาท่านบอกอยากให้เงินเขา30 บาท
อืม
โอ้
ก็เลยว่าขังไว้คืนหนึ่งเมื่อคืนเนี่ย
ครับ
มือซ้อมาหัวตาสว่างก็เลยไปปล่อยวัด
อืม
ก็เลยตบหลังบอกเราบอกเต่าน่ะ
เออว่าจังได๋พ่อ
อืม
ตบหลังมันตัวใหญ่เนาะจับไว้กับตบ ขอใช้สอนชีวิตเด้ออยู่ห้องอยู่ห้วยเขาจะขาเขาจะไปต้มเขาจะไปผัดเผ็ด
เออ
มานี่มาอยู่นี่ก็อยู่ซุ่มจนเย็นนี่ฮ้อนมาเพิ่งเย็นเด้อ
อืม
ในวัดนี่อยู่ซุ่มจนเย็นให้พวกขาไม่โชคไม่ลาภเมื่อร่างขอซอง ให้ไปบอกเลขบอกหวยรวยลอตเตอรี่เพราะได้กินในท่านวัดธรรมะเด้อใส่สอนชีวิตเอาเจ้าไปซะเด้อบาดนี้ได้ว่าอยู่หลังแล้วแบบก็ลอยลอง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 ไป
ครับ
ลอยลองลองไปฮอดกลางๆหยุดได้ป่ะน่ะ แยกหน้าไปเบิ่งเฮา เอาบายบายว่ากันยังมาเลย
บ๊ายบาย
<laughs> บอกเจ้านะมือเศร้าน่ะ
ไปไถ่ชีวิตกี่บาทนะพ่อ
30 บาท
30 บาท
เขาเจตนาให้เขาอะนะ
อื
บัดนี้
ม
เจตนาให้เขา
ปล่อยเต่าแล้วสิบ่ได้ส่งใหญ่อีกติบ่ะ
เออจะได้ไม่ได้หยุมบอกวันนี้
คิดว่าอยู่สิหมานอยู่เด้
เอ้ยยะ
โอ้
ทำใจไว้
เออ
ทำใจไว้ใจเย็นๆฝนแฉวลำๆไว้
สิพากินหยังก่อน
พระกินยักษ์
ไอ้ยะ สิพากินยักษ์สิ
เขาบ่ต้องกินมันอ่อนยักษ์บ่ต้องกินเขากินมันก่อนเลย
โอ
เออ
เห็น้บ่ผ่านมากินบ่
เออ
เป็นไดยักษ์ตายอากหลัก
โอ้
น่ากินยาก
เขากินมันแล้ว
เออ พาไปไถ่ชีวิต
ใช้ชีวิตเขา
30 บาท
30 บาท
งวดนี้จะหยุมเลยมั้งพ่อ
งวดนี้ว่าหลักใกล้ๆสักวันมันจะรู้มาดอก
เออ มันถึงจะหยุมนะพ่อเนาะ
งวดนี้ถ้าฟันได้ โยดยะติง
เออ
เออ
แน่นๆเลยฮะ
พิมพ์รอไว้
เอาให้แน่นๆเลย
ให้แน่นๆเลย
เอาให้แน่นๆเลย
หาสุขหาหมาน้ำยาพี่น้อง
อย่างเดียวกินยากอย่างเดียว กินจนขี้แตกขี้แตก
อ่ะกดติดตามเราไว้
อย่างเดียวครับ
รูปหล่อๆหน้าเหี่ยวๆเนี่ย
ไอ้ยา
หล่อๆนี่ล่ะ
เออนั่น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 ไหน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 ยิ้มด้วยว่ะโอ้
เป็นพระประสงค์พระเจ้าครูบาอาจารย์แต่ที่เห็นนี่หรอก ได้เห็นหน้าเห็นตา